สวัสดีครับ สาม สี่ ห้า มาทางนี้ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มีข่าวหนึ่งที่น่าสนใจในวงการ ไอ ที ของประเทศไทยเลยทีเดียว เพราะว่ามี Startup เจ้าหนึ่งนะครับ ที่เอาเป็นว่าก็ก็ถือว่าเป็นระดับแถวหน้าของเมืองไทยเหมือนกัน ก็คือ Wongnai ใช่ไหมได้ยินข่าวไหมว่า Line Man เพิ่มทุนใน Wongnai จะใช้คำว่าเพิ่มทุน จะใช้คำว่าควบรวมกิจการ หรือใช้คำว่าซื้อเหรอ ซื้อกิจการของ Wongnai เหรอ คือจริงๆอ่ะทั้งหมดทั้งมวลมันก็คือเป็นการที่จะทำให้กิจการกิจการหนึ่งนะครับ เติบโตได้อย่างรวดเร็ว วันนี้เรามาวิเคราะห์กันว่า ระหว่าง Line Man กับ Wongnai ที่เขาเกิดการประสานธุรกิจกันแบบนี้ แล้วประชาชนอย่างเรา เราได้เรียนรู้อะไร หรือเราได้ผลประโยชน์ หรือเราได้อะไรบ้างจากการควบรวมกิจการครั้งนี้ หรือเราไม่ได้เลยเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาแยกกิจการของสองเจ้านี้ของ Line Man กับของ Wongnai Wongnai เนี่ยถือว่าเป็น Startup ของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเมื่อประมาณเกือบ สิบ ปีที่แล้วเนี่ย ก็จะมีกลุ่มกลุ่มคนหนุ่มที่เพิ่งจบออกมามีไฟ แล้วก็มองเห็นในโอกาสในกลุ่มของธุรกิจร้านอาหาร ในช่วงนั้นเนี่ยไม่ได้มีแค่ Wongnai เจ้าเดียวนะครับ มีเว็บหรือแอปที่ทำหน้าที่ในการรวบรวมร้านอาหารต่างๆ แล้วก็ทำรีวิว จริงไหมจะสังเกตว่า barrier of entry ต่ำ ใครๆก็สามารถทำได้จริงไหมครับ แต่ทำไม Wongnai ถึงเป็นผู้อยู่รอดแล้วก็เป็นผู้เติบโตมาเรื่อยๆ จริงๆเนี่ยวงในก็เป็นกรณีศึกษาได้นะครับ อันดับแรกเลยคือจากการที่ผู้บริหารของวงในไปเข้าร่วมในกลุ่มต่างๆ เพื่อที่จะเหมือนกับเพิ่ม connection หรือไม่ก็ช่วยในการโปรโมท เพราะฉะนั้นวงในก็จะเป็นที่รู้จัก เพราะว่าก็ต้องพูดถึงการทำ marketing ก็สำคัญใช่ไหมครับ อันนั้นอันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือวงในเนี่ยมีการปรับตัวเองเปลี่ยนตัวเองได้รวดเร็ว ก็คือมีการฉีกตัวเองออกมา จากการที่มีใครนะที่เป็นคนสูงๆกับคนผอมๆที่หน้าตายอ่ะแล้วก็ไปรีวิวอาหารใช่ไหมตอนนั้นสร้างความแตกต่างของวงในออกมา แต่แล้วก็สร้างการรับรู้สร้างภาพจำว่าเฮ้ยวงในก็คือเหมือนกับไปร้านอาหารเนี้ยร้านอาหารอร่อยจริงน่าสนใจ เสร็จแล้วก็จะเริ่มมีการคือทำต่อเนื่องครับ มีการรีวิวร้านอาหารที่น่าสนใจ เสร็จแล้วก็จะมีการให้ประชาชนอย่างเราเนี่ยเวลาเข้าไปแต่ละร้านอาหารแล้วก็มีการรีวิวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละที่มันจะสร้างมูลค่าให้กับธุรกิจของวงใน เพราะว่าเมื่อธุรกิจใดก็แล้วแต่มีการรวบรวมจำนวน user หรือ customer เอาไว้จำนวนมากเนี่ยจะมีพลังในการต่อรอง แล้วก็จะมีมูลค่าทางธุรกิจมากขึ้น แค่จำนวนร้านอาหารของ Wongnai เนี่ยก็ปัจจุบันมีประมาณ สี่แสน ร้านค้า โอ้โห เยอะทีเดียว นั่นคือจำนวนร้านอาหารใช่ไหมครับ แต่จำนวนของอ่ะประชาชนอย่างเราที่ไป เข้าไปเยี่ยมชมเข้าไปรับประทานในร้านอาหารนะก็ยังต้องมีเป็นล้านๆจริงไหมแล้วก็คนที่จะมีมือถือจะมีเทคโนโลยีเข้าไปรีวิวเข้าไปถ่ายรูปเข้าไปให้คะแนนกับร้านค้าเนี่ยเรียกว่าโปรไฟล์ของคนที่ใช้ Wongnai อ่ะก็ค่อนข้างที่จะมีมีระดับนิดนึงดังนั้นฐานข้อมูลของ Wongnai เนี่ยมีมูลค่ามาก เห็นภาพไหมครับตรงนี้ Wongnai เนี่ยมีการสร้างสร้าง ความได้เปรียบของข้อมูลของจำนวนผู้ใช้เริ่มตั้งแต่จำนวนของร้านอาหารแล้วก็จำนวนของ user อย่างเราตรงนี้เขามีเสร็จแล้วเขาไม่ได้หยุดอยู่กับที่อ่ะอย่างที่บอกเขา เขาฉีกตัวเองเขาพัฒนาตัวเอง ตลอดเวลา มีการไป ซื้อกิจการ ของ แอปพลิเคชันที่ใช้ในการบริหารร้านอาหาร นะครับ เสร็จแล้วก็ก็มีการไปร่วมมือกับ กับแพลตฟอร์มอื่นๆอย่างอย่างช่วงตอนตอนต้นปีนี้ก็มีการร่วมมือกับ Line Man Wongnai มีการร่วมมือกับ Line Man ถ้าเกิดร้านอาหารที่เข้ามา ลงทะเบียนกับ Line Man ร้านอาหารจาก Wongnai เข้ามาลงทะเบียนจาก Line Man จะทำได้สะดวกรวดเร็วมีบริการพิเศษอะไรก็แล้วแต่ จนเมื่อประมาณวันที่สามสิบเดือนเจ็ดที่ผ่านมา มีข่าวออกมาว่า Line Man ได้รับทุนในการที่จะไป ได้รับทุนจากเมืองนอกเพื่อที่จะเอามาเพิ่มทุนให้กับ Wongnai ซึ่งมูลค่านี้ถือว่าเยอะนะครับ Startup เมืองไทยที่ตอนนี้ที่จะถูก เพิ่มทุน ที่มีมูลค่าหนึ่งร้อยสิบ ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ก็ประมาณ สามพันสามร้อย ล้านบาท ไม่เกิดขึ้นบ่อย นะครับเคยเกิดขึ้นเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยรู้สึกกระปุกใช่ไหมครับจะถูกซื้อประมาณน่าจะร้อยล้านบาทตอนนั้นก็โอ้โหก็ถือว่า เป็นข่าวใหญ่ ของเมืองไทยเหมือนกันและจากนั้นก็จะมีตัวไทย Second Hand ใช่ไหมครับของสนุกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ว่าครั้งนี้ Wongnai ก็ถือว่าเป็นการยกระดับขึ้นมาซึ่งต่อไปก็จะมี Unicorn กับ Startup ของเมืองไทยที่จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม ส่วน Line Man Line Man เนี่ยก็เราก็รู้ดีอยู่แล้วว่าเป็นบริษัท ภายอยู่ในเครือของ Line Corporation ซึ่ง Line เนี่ยก็มีการสร้างฐานผู้ใช้ตัวแชทเนี่ย ที่จำนวนมหาศาลนะครับใหญ่มากใน เกาหลีในญี่ปุ่นในไทย และฐานผู้ใช้ของ Line เนี่ยเยอะมากแล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆมีบริการเยอะแยะมากเลยใน Line แล้วก็ เคล็ดลับของความสำเร็จในธุรกิจปัจจุบัน ถ้าเกิดเราอยากจะประสบความสำเร็จเหมือนกับไปทางลัดอะแล้วก็ใช้วิธีซื้อเลย Line Man อยากจะเข้ามาในธุรกิจ Food Delivery ใช่ไหม แต่ว่า Line Man เองถ้าเกิดจะต้องให้มาพัฒนาตัวโครงสร้างแพลตฟอร์มรูปแบบกระบวนการต่างๆเนี่ยก็อาจจะใช้ระยะเวลาสูง ดังนั้น Line Man ก็ใช้บริการตรงนี้ของ Lalamove เบื้องหลังของ Line Man คือ Lalamove นะดังนั้น Line Man ข้างหน้าใช่ไหมครับ Lalamove ข้างหลังก็สามารถที่จะเข้ามากินส่วนแบ่งในของ Food Delivery ได้ เสร็จแล้วก็ Line Man เนี้ยมีบริการเยอะแยะมากเลยนะครับ ไม่พูดถึง ไลน์พวก ไลน์ Sticker นะ ใช่ไหมถ้าเกิด Line Man ก็จะมีอะไรนะ มีบริการส่งเอกสาร Messenger ใช่ไหมครับ มี Food แล้วก็มีอะไรล่ะ อ่ะ มีอีกเยอะแยะ คราวนี้ Line Man วงใน เมื่อสองคนนี้มารวมกัน แล้วอย่าลืมนะครับว่าฐานผู้ใช้ผู้บริโภคของทั้งสองเจ้าเมื่อนำมารวมกันนะจะเกินต่อยอดอีก เพราะว่าตัว Line Man ก็มีข้อมูลประมาณหนึ่ง วงในก็จะมีข้อมูลผู้บริโภคผู้บริโภคประมาณหนึ่ง มีพฤติกรรมใช่ไหมครับ แต่อย่าลืมว่าด้วยโครงสร้างของ วงในที่เป็นรูปแบบของการรีวิว อ่าเห็นไหมครับ มันสามารถที่จะ ต่อยอดไปในมุมไหนได้อีก คิดกันออกไหม อ่ะอย่างน้อยที่สุดมุมนึงที่ผมนึกออกก็คือโรงแรม ใช่ไหมถ้าเกิดเราสามารถที่จะมีข้อมูลของร้านอาหารได้ มีการรีวิวร้านอาหารได้ให้คะแนนได้ แล้วทำไมโรงแรมจะทำไม่ได้ แล้วต่อยอดออกไปจากร้านอาหารเป็น โรงแรม เริ่มจะเป็นสายการบิน เริ่มจะเป็นธุรกิจบริการอะไรต่างๆได้ เพราะเขามีฐานข้อมูลอยู่แล้วอะดังนั้นเนี่ย คนที่น่าจะกลัวในการรวมตัวในดีลธุรกิจนี้น่าจะเป็นกลุ่มของ Agoda กลุ่มของ Traveloka Book ดอท คอม หรืออะไรก็แล้วแต่ เห็นเห็นด้วยกับผมไหมครับ ดังนั้นเนี่ยในมุมของเราอะ เราอาจจะ เรียกว่าเราเป็นผู้บริโภคเนี่ยเราเราเป็นหนึ่งในข้อมูลของเจ้าของกิจการเหล่านี้ที่เขาเอาไปต่อยอด ส่วนเราก็คือก็ก็แลกมาด้วยความสะดวก ก็คือเราเราก็จ่ายค่าความสะดวกในมุมของเรานะ แต่ถ้าเกิดวันไหนอะที่เราเห็นรูปแบบของกระบวนการแบบนี้ครับ ในการที่จะ ทางรัฐ ที่จะเข้าไปสู่ธุรกิจนั้นด้วยความรวดเร็ว ธุรกิจเหล่านี้ก็จะเริ่มต้นด้วยการเข้าไปซื้อกิจการใช่ไหมครับ อย่างอาลีบาบาก็มาซื้อ Lazada ของเรา จริงไหมหรืออย่างของ เจ ดี ของจีนก็เข้ามาร่วมมือกับ เจ ดี Central อะไรแบบนี้ครับ ดังนั้นเนี่ยในธุรกิจยุคต่อไปอ่ะไม่ใช่เรื่องปลาเร็วกินปลาช้าปลาใหญ่กินปลาเล็ก มันจะเป็นแบบปลาใหญ่ ที่เร็ว จะกินทุกอย่าง นะครับ ดังนั้นวันนี้ สาม สี่ ห้า นะครับ เวลาที่เราเจอ รูปแบบของอะไรที่เกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงต่างๆเกิดขึ้น เรามาพิจารณาเรามาวิเคราะห์กันดูว่าเราได้เรียนรู้อะไรกับเรื่องนี้ คือแม้ว่าเราอ่ะจะได้หรือเราจะเสียในมุมของที่เป็นผู้บริโภค แต่อย่างน้อยอ่ะด้วยหลักการด้วยวิธีการอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดวันหนึ่งเรามีโอกาสที่จะได้มาทำธุรกิจลักษณะนี้ เราก็สามารถที่จะต่อยอด ลักษณะกิจการของเราขึ้นไปได้อีกนะครับ เราเรียนรู้ไม่ใช่เรียนรู้จากตัวเองอย่างเดียว เราเรียนรู้จากทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ สาม สี่ ห้า มาทางนี้อยากให้ทุกคนเรียนรู้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ สวัสดีครับ